วานนี้ เมื่อวานนี้มานี่สิ
มาแล้วเขาก็อยู่นี่แหละ
เหรอ
เมื่อวานนี้เขาเจอพี่นัทไปบ้านนู้นพี่นัทหลบเขาเขาก็พี่นัทก็จอดรถ
เออเออ ครับ
ให้เขาไปทางอื่นก่อน พอเห็นวิ่งมากลางหมู่บ้านหมาดัก
อ่า
ไม่กล้าตาม
อ่ะแล้วเขาลงมาเขามาถนนหลักหรือว่าเขาอ้อม
นี่ ลงวัด
ไม่แอบเข้าซอยมา
ลงวัดแล้วก็อ้อมมา
เข้ามาทางนี้
เพราะว่าวิ่งตรงไม่ได้เดี๋ยวรถมาไล่
หมาเยอะ
พูดง่ายผ่ากลางหมู่บ้านไม่ได้นะครับ
ผ่ากลางหมู่บ้านไม่ได้
เขาจะอ้อมนะครับมาทางเนี่ยนะครับทางทุ่งนานี่นะครับ
หลบมาหลบมา
เขาฉลาดนะมาถึงนี่นะไม่มีบาดแผลนะครับ
ไม่มีบาดแผล
มาแบบ
เหนือเมฆ
เนียนมากบาดแผลบ่มี
<laughs> มาเนียนมากอุ้ยตัวมาเก่งเนาะนิกกี้เนาะมาตลอดเลย
ไปสำรวจและสำรวจและมาถึงก็
สำรวจไปมาไหน
ใช่หมาอื่นได้ไม่เห็น
แมน
เออ
เพื่อนจะได้บ่รู้
ใช่จะได้รู้จะได้ลอยไป
เวลาเราวิ่ง ไปแบบเงียบๆนะ
ไปแบบเงียบๆได้
อ่ะนวดนวดโอ้ยคนมันเมื่อยได้เนี่ยเนาะกว่าจะมาถึงเนี่ยเนาะนวดให้หน่อยเด้อโอเคเนาะเอ้ยสบายดีแทนเนาะโอ้ยสปาดีวะฮะ โอ้ยกว่าจะมาถึงเนาะโอ้ยนวด
เคย ถ้าจำไม่ผิดเคยถามลุงอยู่ตอนอยู่หน้าบ้านว่าเป็นตัวเดียวที่เหลือรอด
ตัวเดียวที่เหลือรอดตัวเดียวที่อึดเออนอนไปนอน
เออ รู้สึกเขามีพี่น้องอยู่7ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
เออนอนเออนอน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 เอ้ยนวดนวดนวดเอ้ยโอ้ยคนมันเมื่อยเด้เนี่ยต้องนวดให้เด้
เฮ้ยมีสปาด้วย
โอ้ย เอ้ย มีสปาหมาเด้เมื่อยเด้สบายแท้ด้า
เออน่ะ ชอบไหมชอบไหมนั่นน่ะอู
ไม่ชอบเล้ยนอนพิมพ์เลยเนี่ยโอ้ยมันเมื่อยเด้ขาแข้งเนี่ยเนาะนะกว่าจะวิ่งมาเนี่ยเนาะโอ้ยเมื่อยหลาย
<laughs> ไม่หลาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำได้อยู่คนเดียวนะอดิศร
เออ
คนอื่นไปทำอย่างนี้อย่าไปทำเด้อ
ไม่ทำไม่ทำ
มันเอาตายเด้ <laughs> เนาะมันตายเด้อนอนเออนอนดีนะเอ้ยนอนสบายดีแท้เอ้ยนวดดิเอ้ยฟินเหลือเกิน
เออ
เอ้ยฟินปะฟินปะ
<laughs> ชอบชอบชอบ
โอ้ย ชอบ
นุกดูไว้นุกดูไว้เอาไปหยอกหมีหน่อย <laughs> หมีก็อยากเล่นนะหมีอยากให้นุ
เอ้ ยเอ้ย
กนวดนะฮะ
นวดนวดนวดเอ้ยตาจะหลับแล้วหลับไปหลับไปเอ้ย
อืม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผม
เอ้ยเออจงหลับจงหลับ เพลินเลยอดิศรหลับ
หลับจริงเหรอ
หลับ
อุ้ย หลับคามือเลยนุกดู
หลับ
พี่ FC ดูเดี๋ยวจะหลับคามือแล้ว
นอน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  เอ้ย
นอนสักงีบนึงก่อนค่อยกลับ
วิ่งมาเหนื่อยนอนสักงีบมึงเลย
อืม
โอ้บอกกลับง่ายๆดอกที่นอนเลย บ่ได้มีกลับง่ายๆเด้อถ้าบ้านเนี่ยถ้าเห็นคนอยู่เด้อ
<laughs>
ตาแดงมาเลยง่วงนวดนวดอ๋อขาขาขาค่ะคุณชายขาขา
หลับหลับแล้วนะครับหลับแล้วครับตอนนี้
หลับ โอ้ยมีแหงเนาะนวดคนเนี่ยเนาะเอ้ยหลับ ไปแล้ว
หลับจริงๆครับตอนนี้หลับจริง
หลับ เออนอนไปนอนไปนอนไป
ๆนอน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 
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังคนจะนอนห้ามเสียงดังกัน หลับอีหลีที่นี่
หลับจริงๆไม่ได้พูดเล่นหลับเลย
หลับ หลับจริงๆ เออนอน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 เออเพลิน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 เออเพลินเพลินเพลินโอ้ขาเขือโอ้ไปแล้วโอ้หลับหลับเออนอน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 
เพลินเพลินนวดแล้วเพลิน เออ อืม
โอ้ยหนุนขาพร้อมโอ้ยจะไปใส่ได้บนนี้
<laughs>
นะ ขาคอยเด้อบ่แม่นไอ้นี่เด้อ บางคนเห็นจับอย่างนี้อย่าไปจับเขาเด้อ
อืม
นอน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 เกาข้างเกาข้างเกาข้าง
กินไม่คุ้นเนี่ยบ่ได้เด้
เนี่ย
ไม่ได้ ตอนนั้นทนายจะจับอย่างเงี้ยแล้วก็โดดฟัก
เช่น
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาหน่อย
ไป โอ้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 นอนนอนโอ้ยค่อยเมื่อยแล้วเนี่ยเออนอนไปเลยโอ้ยเมื่อยโอ้เอานวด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 โอ้ยค่อยก็เมื่อยเด้โอ้ยเนาะเอา นอนดีๆน้ำหกใส่หัวอีกนอน ใครมีความสุขเกินนิกกี้